โอ้ย คือบ่เฒ่า
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นิลุย ชาแนลนะจ๊ะ
รวยเด้ โอ้ย งามอยู่เด้ ซุมสายอันนั้น
อิหยังว่าข่อยน่ะงาม
ปานเงิน
บ่
ข่วย ข่วย
ข่วยใส นวดขาเมียว่าข่วย ข่วย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เอาเรื่องข่วยเนาะ ที่คุณจะมาถ่ายคลิปบ่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เว้าเรื่องข่วยกันเนาะ สิมาเว้า
อยากได้ข่วยล่ะพี่น้องล่าสุด เออ เออ เออ
ไปเบิ่งมื้อก็เห็น FC นำล่ะ ซุมอันนะ เดี๋ยว ที่ข่อยประกวดเป็นตัวงาม อยู่ดีๆ เลยนะ ดิ้นเดาๆ เลยนะ
เก็บ
ที่สิรู้จักมีความอดทนได้แม่ ที่เศร้าบ่ บัดหมอนวดคือบ่ปาก
มีหมอนวดประจำตัวนะคะ
ข่วยน้องบัว โย่ ดิ้นเฮ็ดหยังเย็น
ห่วย มันเจ็บ มันเป็นวันเด็บดำจนด่านเห็นปะ
เด็กมัน กระดูกมันเสียกออกมาเนี่ย ตัวยังไม่หยอกเล่นนั่นละ ไปผ่ามันแล้ว ย่างลงตื่นมาอีก
หลังงานแต่ง
บ่เศร้า ที่ผ่าทำมาสิที่ก่อนดิ
หลังงานแต่งนิลุยจะได้ไปผ่านะคะ
บ่
ว่าจะไปหาหมอวิชัยคือเก่า อยากให้หมอวิชัยผ่า
มันต้องเฮ็ดเรื่องไว้ เขาสิไปผ่า เฮ็ดห้องพิเศษเฮ็ดหยังไว้ มันต้องมีหม่องอยู่หม่องเซา ผ่าแล้วก็ยังห้องพิเศษด้วย ต้องจองห้องไว้ด้วยกัน ไม่หม่องอยู่อย่างเดียว เขาบ่ให้เฝ้า ไม่หม่องเฝ้า คนไข้กับคนไม่หม่องเฝ้าบัดลำบาก ทั้งแล่นพุ้น อยู่ตึกพุ้น แล่นให้ไปพี้บัด โอ้ย อิหยังเย็น
เจ็บมันจวดจัด
วันงัวสิออกลูกเว้ย ดิ้นขวดขวดขวดอยู่ เขาพอดีตัว คันได้ก็ออกมาไล่เลี่ยกับอีน อีสองตัวนั่น
พุ่นพี่น้องเว้าเรื่องควายได้ยัน โอ้ย ผัวข่อยอยากได้ควาย
ถ้าเบิ่งข่อยสิขี่มาให้เบิ่ง ขี่ไปนอนนำมัน พุ้น รอให้ รอ มันบ่ได้ย้านน้ำนะ ควายมันมักน้ำ
ต้องมีหนองน้ำให้มันนอน
โอ้ย ล้างเอา อาบน้ำเอาเนาะ บ่ให้มันนอนน่ะ ยากหยัง รถไถข่อยไถบวกให้ก็มอง อ่างหน้าอ่างอะ ไถบวกขึ้นก็เอาน้ำสีดใส่ก็แล้วล่ะ เกียกบานเปียกลงไป กล้วยหนองบัวติ ช้างอุดร
หมอนวดประจำตัวนะคะ
ช้างอุดร ช้างอุดรใหญ่ดี ของผู้พันนั่น อันนั้น
เอาเรื่องควายพี่น้อง โอ้ย
ใครอยากใหญ่เนี่ยโลด ไปเบิ่งประกวดมื้อนั้นแหน่ ข้อยเห็นมันตัวใหญ่
คือจังอันตีน สมมันเป็นรอยเนาะ แล้วมันติงบ่ได้นะ นี่ข้างนี้มันติงได้ มันก็กระดิกได้แหม บานข้างนั้นติงบ่ได้ ว่างมันก็ได้ <laughs> สมมันเป็นรอยเนาะ
โอ้ย ดีตัวมันตาย อ๋อ
โอ้ย มันสิหลุดโบก
อีหยัง
พี่สะโพกพี่
คือเสียงกัน
เสียงอันนี้ กระเป๋า ฮะ กระเป๋า
ไปม่วงมื้ออื่นนะ พี่ดิวมื้ออื่น บ่เปิดแอร์บ่นี่
งานพี่ดิวก็จะไปประมาณบ่าย 2 ร่วมทำบุญนำเพิ่นอยู่ว่างั้น 1,000
เอาเข้าวัดแม่นบ่
แม่น เอาเข้าวัด
มัน
แล้วใจบุญเนาะ
นี่หลายล้าน ล้านกว่าละบาทหรือวะ ล้านห้าอยู่แล้ว สิฮอดล้านสาม ล้านสี่แล้วเว้ยเนี่ย เอฟซีลาวก็หลายเนาะ ลาวก็รวยคักเนาะ โอ้ย อีกครึ่งหนึ่งลาวก็พอแล้ว บ่ส่ำลาวดอก เอาครึ่งของครึ่งลาว
โอ้ย
เอาเศษหนึ่งให้
ลาวระดับเศรษฐีแล้ว
เอาเศษ
แต่ลาวก็ดิ้นรนคือกันล่ะ เริ่มจากศูนย์คือกันล่ะ คือเฮา เออ
ข่อยบ่ขอหยังหลายดอกข่อยขอเพจข่อยปังๆเดือนละแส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 น เพจเอาปั่นเพจข่อยนั้นดังๆ เดือนละแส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 น
ศูนย์ได้บ้าง
ข่อยเฮ็ดงานเพราะว่าข่อย
ไอ้
อิหยังแง่
เก็บ
เอ้า เขาเศร้าได้บัดนี้
เฮ็ดงึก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  เฮ็ดงอกงอกงอกเออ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 คือจั่งกระดูกมันสิเสียออกมาแล้ว
บ่เฮ็ดแฮงอยู่นี่
หมอนวดพี่น้อง
มันน้อยกว่ากันหลายเติบอยู่ตัวเนาะ
ก็น้อยกว่ากันนะเนาะ คือขาผู้ชายแท้ บ่ได้โกนขนขา แต่ขาข่อยเรียวเด้อ ขาข่อยบ่ไปปั้นคือขาผู้ชายเด้อ
ขาข่อยเรียวกว่าเจ้าอีก
ขาอย่าว่าเรียวเถาะ มีแข้งขา หัวเข่าเป็นโป้อยู่
ขนาดน้อยน้อยของข่อยสองข้างยังส่ำของเจ้าข้างเดียว จักทุ่มบ่ยามอยู่นี่
จักทุ่ม
อีกเดียวบ่ปะ
โอ้ย
อีกเดียว
ดึกแล้วไม่กินข้าวเย็นค่ะ ลดหุ่น พอแล้ว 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 เฮ้ย เราก็จะนอนแล้วนะคะ เพราะว่ามีหมอนวด นวดให้แล้วนะคะ
เอ้ย ห่วย เดี๋ยวกวนแม่ล่ะ ห่วย บ่แนวหยอกกันแนวนี้ เอ้ย กวน ห่วย เจ็บอีหลี มันปวดแท้เลย
จักว่าหยัง จักสิปวด
โอ้ย คนย้านเข็มเนาะ ไปนอน ฝันดี เอ้ย มันสิบ่มีโมเมนต์อีหยังล่ะ มาหอมมาเหิมอยู่
หอมแน่เลยเร็ว
ว้า
เร็วเร็ว แอบ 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 หนึ่ง สอง สาม เออ บ่
แล้ว
อย่ามาไต่
นอน นอน ต้องถูกไปย่ำเหมือนกัน เอ้ย อย่ากวนห่วย ไปกินนั่นปะ
บ่ไป
ไปกินก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
บ่ บ่เว้านำ
กินก๋วยเตี๋ยวเลยวะ
บ่
ไป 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 ไป
บ่
กินนั่น อันนั้นครัวคุณปะ
บ่
โอ้ย คือบ่เฒ่า มันเฒ่าเลยเดี๋ยวนี้ บ่เด็กน้อย นอน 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 เดิกละ
เออ แค่นี้แหละ ไปแล้วนะคะ สวัสดี FC นะคะ ฝันดีก่อนนอนนะคะ ราตรีสวัสดิ์ในค่ำคืนนี้นะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย
แอบ แอบ